เคยมีคนชวนอาตมาว่า ไปกราบท่านไปไหว้ท่านไปใส่บาตรท่านตอนมาเป็นพ่อค้าอยู่ที่จันทบุรีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนี่คือเพื่อนนะมาเป็นพ่อค้าเก่าเล่าประวัติตัวนิดนึง เรามีความศรัทธาเพราะว่าเพื่อนชวนแล้วเราไม่ไปแต่ชื่อคำว่าอาจารย์ยันตระอยู่บนน้ำตกกระทิง มาจำพรรษาวันพระท่านจะลงมาบิณฑบาตแล้วว่ากูไม่รู้จักกูไม่ไป กูก็ซื้อเงาะมาอยู่นั่นน่ะ ทำเงาะทำไปผลไม้อยู่นั่นน่ะแต่วันหนึ่งปีสองแปดอีกปีหนึ่งเดินผ่านร้านขายหนังสือเห็นแค่รูป แล้วเขียนว่าพระอาจารย์ยันตระเห็นแค่รูปนะ มันมีความศรัทธาทันทีเลย ออองค์นี้มั่งที่ว่าเพื่อนกูชวนปีที่แล้วนี่ซื้อมาอ่าน อ่านปั๊บได้ปัญญาเลยง่ายง่ายท่านสอนง่ายๆ เออ วันหนึ่งก็ทิ้งสิ่งทั้งปวงไปสิ่งที่ได้มีเป็นเกิดมามือเปล่าไปเปล่านั่นนะแค่นั้นสรุปง่ายๆสิ่งที่ได้มีเป็นเป็นเรื่องมาทีหลังวันหนึ่งก็ต้องทิ้งสิ่งทั้งปวงที่ได้มีเป็น แล้วจะเอาอะไรไปนอกจากคุณงามความดีแล้วก็ดีนะมาเป็นพ่อค้าไม่ใช่เป็นคนฆ่าหมูนะ เป็นพ่อค้าก็ไม่ได้ไปสร้างบาปกรรมกับใครก็ไม่ได้โกงใคร แต่การเอารับเอาเปรียบลูกค้าลูกไร่ลูกสวนเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเป็นชั้นเชิงการค้า แต่มันหนีไม่พ้นนะโกหกก็มีบ้างแต่พระท่านสอน ให้มีศีลห้า นะอยากจะได้อะไรท่านบอกว่าให้ตั้งสัจจะอธิษฐาน สัจจะอธิษฐานมีจริงด้วยเหตุปัจจัยถึงพร้อมด้วยหนึ่งทาน นะทำทานมันทำทานแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นด้วยทานมีทรัพย์แบ่งทรัพย์ไม่มีทรัพย์ใช้กำลังเป็นทานไม่มีกำลังใจก็เป็นทานได้โยมไอ้คนไหนมันท้อแท้มันมีปัญหาก็เอ้ยใจดีๆลูกเอ้ยหลานเอ้ยเฮ้ยมึง ค่อยๆเออค่อยๆคิดค่อยๆอ่านค่อยๆทำใช่ไหมให้กำลังใจเป็นทานนะอ่ามาคิดของอาตมานะแล้วก็คำสอนท่านเนี่ยเป็นหลักแต่แล้วก็คิดไปเปรียบเทียบไป อ่าศีลถ้าเราไม่เบียดเบียนเราไม่โกหกไอ้คนที่เราเคยโกหกเนี่ยมันมาไม่นานมันก็หนีหมด เพราะมันจับได้ว่าเราโกหกใช่ไหมถ้าเราพูดจริงทำจริงโอ้ยลูกค้าลูกสวนลูกไร่แน่น